ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาเทา เป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า บทจะจากลาก็ช่างง่ายได้ตกหัวกันไดสนอข่อยพี่น้อง พี่ <laughs> ฝนตกนะพี่น้องนะ สวัสดีทุกช่องทางใจจ้าพี่น้องจ๋านะฮะ Thank you for come enjoy จ้ะ ไปพี่น้องขึ้นรถกลับบ้านนะฮะ สิลองต่อก็อยากอายผู้บ่าวเมโทพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นแหละเอ้ยหูฟังหลุด พี่ยาก็มาขึ้นรถตรงนี้จ้าพี่น้องจ๋านะฮะทุกวัน มาส่งลูกพี่น้องนะรอบบ่ายนะคะ พี่ยาไม่มีงานทำนะพี่น้องนะ ไม่ได้ทำงาน งานบ้านเต็มนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งพี่น้องนะรถมาแล้ว ปิดลมก่อน รถส้นโตเพียนยาด้วยพี่น้องเด้อ อัญญารวยวะ ว่า <laughs> จะไปเก็บ ว่าจะพาพี่น้องไปเก็บ ดอกแครซะหน่อยพี่น้อง ไม่ได้ไปเลยฝนตก ก็อยู่ตรงเมโทร ตรงบ้านพี่อัญญาพี่น้องนะที่เคยไลฟ์สดให้ดูจ้าพี่น้องจ๋านะฮะขอบคุณทุกช่องทางใจจ้าพี่น้องจ๋านะฮะ <laughs> ดูถนนรถไฟไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
Prossima fermata. Next stop. San Polo Parco.
อุโมงค์อุโมงค์ ไม่มีอะไรทำเหรออัญญาไม่มีนะก็บอกแล้วว่า ก็ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะจ๊ะพี่น้องชมวิวทิวทัศน์นะจ๊ะกับมืออันสั่นเทาของอัญญาจ๊ะขอบคุณพี่น้องคลิปช็อตนะฮะพี่น้องคลิปใหญ่นะฮะพี่น้องไลฟ์สดนะฮะขอบคุณทุกช่องทางใจจ๊ะ หนุ่มสาว AI ทั้งหลายขาแว้นนะจ๊ะ พาชมวิวพี่น้องฝนตกนะจ๊ะ ฝนตก เดือนห้าแล้วพี่น้อง เดือนห้าแล้วฝนก็ตกอยู่คือเก่านะฮะพี่น้องแล้วก็หนาวพร้อมนะฮะ คิดว่าเดือนนี้มันก็ หนาวก็สิจางไปเราพี่น้องแล้วกลางๆเดือนคิดว่านะฮะ ตอนนี้ก็แบบ เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทันนะพี่น้องนะเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกนะจ๊ะแล้วเวลาฝนตกมันก็หนาว ดู ถนนสายน้ำตานะจ๊ะ <laughs> ถนนคนสร้างฝัน ลมๆแล้งๆไปนะจ๊ะเมียฝรั่งทั้งหลาย บางคนเขาก็ฝันเป็นจริงนะฮะ แล้วมึงอะฝันไปวันๆไงพี่น้องนะ <laughs> พูดคนเดียวบนรถไฟ วันนี้ไม่มีคนดีว่าฝนมันตกนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะอันนี้เป็นทุ่งดอกไอ้สีแดงพี่น้องนะคล้ายดอกป๊อปปี้หรือว่าดอก อะไรนะ จำไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวมันก็ออกพี่น้องนะตอนนี้มันยังไม่ออกป่าท่วมอยู่จ้ะ ถึงแล้วเพียนยา เดินสิทีเนี้ยพี่น้องนะเดิน
San Parco.
ป้ายเดียวจ้ะ1 นาทีมาส่งลูกที่โรงเรียนนะจ๊ะ ขึ้นรถ1 นาทีเดินกลับบ้านอีก7-8 นาทีจ้ะ จะกินกาแฟกันไหมจ๊ะขนมไหมจ๊ะ พี่น้องบอกเวียนหัวยายหยุดเดินนะฮะ ไม่มีกล้องนะเอ้ยไม่มีขากล้องพี่น้องมีแต่ขาสั้นๆของพี่ยาจ้ะพี่น้องจ๋านะฮะ ฝนตกอีกแล้วไปลงลิฟต์ดีกว่าพี่น้องนะ <laughs> ขอบคุณนะพี่น้องนะเมียฝรั่งก็เป็นแบบนี้แล้วชีวิตนะฮะ จะเมียฝรั่งเมียไทยเมียแขกเมียลาวก็เมียเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจนะจ๊ะไป เดินต่อพี่น้องนะ ขอยก็อยู่แบบนี้แล้วพี่น้องเด้อ หลบฝนหลบฝน พาพี่น้องดูฝนตก คนมีงานทำก็ดีไปนะฮะพี่น้อง คนมามีเวียกมีงานก็อยู่ไปนะฮะ ก็คือบ้านเฮาเราพี่น้องเด้อ ขึ้นลิฟต์ก่อน โหมันจะยาวไปหรือเปล่าเนี่ย5 นาทียังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> ยังไม่พาพี่น้องพูดอะไรเลย5 นาทีแล้วจ้าพี่น้องจ๋านะฮะชีวิตคนตลกก็แบบนี้พี่น้องนะ <coughs> เนี่ยฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนนะพี่น้องนะ แล้วก็ฝรั่ง ก็ไม่ได้รวยทุกคนนะพี่น้องนะ หาผัวกับมึงดีๆแล้วพี่น้องเด้อ พูน เดี๋ยว ต้นดอกแคอยู่พุ่น ฟังพุ่น กางร่มไป ฝนตกนะจ๊ะ นู่นน่ะ ต้นดอกแคอยู่นู่นน่ะพี่น้อง ดอกขาวจันทานเลย ไม่ไป ยังไม่เอาพี่น้องนะ ฝนมันตก เดี๋ยวพี่อัญญาเปียกหมด นู่นน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ไปดูไหมพี่น้องนั่นน่ะ ขาวเต็มเลยพี่น้องเด้อ เต็มต้นเลย เอาไปลวกกินกับแจ่ว ทอดใส่ไข่นะ จักรยานก็มัดโซ่ไว้นะฮะ พูน ดอกแคจันพาน พาพี่น้องไปเบิ่งดอกแคกันนะ ลมแรงด้วยพี่น้องนะ กลับบ้านดีกว่ามั้งเนี่ย ดอกแคคือดอกไม้แล้วพี่น้อง แซ่บๆ หวานๆ นะฮะ เก็บเป็นช่อไปนะฮะ แล้วก็รูด แล้วก็ทอดใส่ไข่จ้าเนี่ย นี่จ้ะดอกแค ดอกแคป่าอันสวยงามนะจ๊ะ สวยมากเลย เหมือนดอกมะลิเลยอะนะ เหมือนพวงมาลัยเลยพี่น้องนะ โอ้ ถ้าไม่เก็บวันนี้มันจะแก่นะพี่น้อง แล้วก็ไม่ได้แดกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ โอ้ย ลม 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 พี่น้อง ลมแฮงขนาดเลย มาฮอดบ้านดอกพี่น้อง เออ แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาใหม่ พ้อกันไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วนะพี่น้องนะ ขอบคุณนะ <laughs> พาเบิ่งดอกแค เดี๋ยวจะพามาเก็บใบสิงโตพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแฮงๆ ลมหลายจ้ะ บ๊ายบาย